ผมยังพร้อมที่ตรวจร่างกายครับผม ไม่ลง
ผมพลส โรมสตาตำบลนรกก พร้อมตอบเครื่องแบบครับ
กลับหลังเอ้ย ได้ครับผมยาวจัดหน่อยนี่เนาะ กลับหลังเอ้ย
กลับหลังหันนะ กลับหลัง
รับมือ
หัน
มือลง
ครับ กลับหลังหัน ตามระเบียบปัก
มือลง
ต่อมีผล
พร้อม ตรวจเครื่องแต่งกายครับ
ผมพลสพงษ์พันธ์กีฬาหมู่เก้าแม่ปูน พร้อมที่จะได้รับการตรวจนะครับ เครื่องแต่งกายนะครับ
ยกมือ มือลง ยาว หลังหัน หลังหัน ครับ ยกมือ มือลง
หลัง
หลังหัน
และมือ
หลังหัน
ผมพลสพิสุทธิ์ตันศรี หมู่4ตำบลแม่คุณพร้อมที่รับการตรวจร่างกายนะครับ
ให้เก็บเนาะ
เลี้ยวไม่ปิด
เออ
ลง หลังหัน หลังหัน
ผมพลสจะพูดได้ครับ ไปน้อง